ปั่นลงอยู่ มันบ่ลงสุดดอกนี่
มับนั่นแน่โอ้เรียบร้อย
แจ๋ว ไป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  สายไปลิฟสายไป ลิฟสายไปลิฟ สายไปลิฟ เฮ้ย โอ้ โอ้
บ่ได้ก็คือเฮ็ด ทางชลประทาน
เอากันนะ มาดูหัวหน้าสอนจะเอาดั้มลงแบบไม่ได้ปั่นนะครับ เอา
อีก
เนี่ยดั้มสวยๆเลยครับกระบะดั้มสวยๆเลย นะฮะ มันบ่ลงดอกมันเพราะว่ามันอะไรนะพี่
มันยังขังอยู่ตัว
แมนเพราะว่ามันกระบอกมันดีมันบ่ซึมบ่อย่างมันบ่ลงเด้ โอ้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เนี่ย3เมตร80โอ้3เมตร80กระบะ3เมตร80นะครับ2เมตร10กว้าง2เมตร10ฮะเหลืออันเดียว เนี่ย คัสซีสวยมีทะเบียนขาดปีหนึ่งครับ กระบอกใหญ่ๆเลยแกนใหญ่ๆครับ
ไปขึ้นไปเล็บ กระบอกเครื่องกงก็ครับเนาะ
ฮะ
กระบอกเครื่องกงนี่
ว่า
ว่ามันกระบอกแค่นั้นเนี่ย
มัน6ตันบ่ฮะ5ตัน
มุกของหกตันแล้วหาตันหกตันนี่ละ
6 ตันแกนใหญ่เนาะมันแกนใหญ่ กระบะสีสวยเลย คัสซีสวย
กระบอกว่ามันกระบอกซื้อ
ช่วงล่างเดิมเครื่อง KM
แต่แค่กระบอกมันก็
เนี่ย
เป็นแสนแล้วเนาะที่ว่ายังคักแค่ซื้อแต่แค่กระบอกมัน
หรือเกียร์มา ฮะ บ่
ว่ามันถือเนี่ยหาหกเจ็ดหมื่นหมดเนี่ยนี่
แล้วก่อนนะ
คันซื้อจากเครื่องกงมาไม่80,000เห็นก็ซื้อกัน เนี่ย
เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนหัวจบคันนี้ อย่าเพิ่งเอาลงเด้ออย่าเพิ่งเอาลงเด้อ กระบะดำอย่าเพิ่งเอาลง กระบอกดำ เพราะว่ามันจะได้ปั่นลงอยู่ มันบ่ลงสุดดอกนี่
มับนั่นแน่โอ้เรียบร้อยดุนมับเลย
แจ๋ว เป็นบ้าครับ
มาดันมัน
เก็บกู้ครับมาสุกมาสุกเอาออกไปข้างนอกไปไหน ฮัลโหลครับ
เอารถบ่ต้องเอารถ
ครับผม
ทำนี่เราดิ
ครับผม โอ้ยโบมี่เลยครับ
ว่าแบบนี้
แม็กไลเนอร์
อย่างเราดู ว่าสิซื้อทีเราหนีก่อนเราบ่อยู่รถซอย แม่นบ่บะ
กับพันกว่าบาทนะมั้งครับมือสอง ครับ โมแพง
เดี๋ยวกลับรถกัน
ครับผม
พูดจะไปกลับ
บ่มีเลยครับ
ข้างหน้าด้วย นั่นข้างก่อนหน้าไป
ครับผม
เสาไฟใหญ่สุด
นี่ฮะกระบะสวยๆเลยครับ
เสาไฟใหญ่สุดข้างหน้านะ ข้างหน้านั่น
นี่ฮะ
เออมันมีทางแวะลงดู
เสริมดูกด้วยนะครับนี่ฮะ เสริมดูกแข็งแรงฝาท้ายนี่แข็งแรงเลย กระบะไม่มีผุไม่มีพ่อซอดนะครับ ก็มีผุมันเป็นสนิมเลียจะไหน มุมนี้ครับ ไม่เคยเปิดเลย เนี่ย สวยครับกระบะสวยสวยมาก มือสอง แตกเลยเล็ก คัสซีสวยช่วงล่างเดิม KM ดุนๆเลยครับ เนี่ยคัสซีสวยมากเลย แต่หัวไม่สวยนะครับตัวนี้น่าจะเปลี่ยน หัว เปลี่ยนเครื่องแจ๋วเลย ตัวนี้ นี่ฮะหัวมันผุแล้ว คือแกขับออกมาว่าจะไปเปลี่ยนนะครับเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องและสตาร์ทเครื่องไม่วิ่งเลย นะฮะ หัวมัน กระบะสวยๆเลยครับ ขายยก อันนี้ทะเบียนเอกสารขาดปีหนึ่งครับชุดโอนพร้อม นะฮะอุปกรณ์ครบนะครับ มีครบเลยพวกเกียร์พวกอะไรเนี่ย เอาออกไปข้างนอกไปไหน รถ นี่ถอยเข้าไปนี่ก็ได้ ถอยเขาสุดๆเลยถอยเขานี่มันจะได้สุก แม่ตานั้นไปแล้วบอกว่าสิซอยสุก ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับยาง KM 300ยืนทรงดีครับ นี่ KM หัวกับกระบะคนละเรื่องเลย ยางจำ นะฮะคันนี้น่าจะได้ขายเป็นคันครับ ราคาไม่แรง แสนกว่าบาทครับแสนต้นๆ125,000ครับ คันนี้พอ 12.5 นะครับตามสภาพเลยทะเบียนมีชุดโอนมี นะฮะ เดิมช่วงล่างเดิมเครื่องเดิมเกียร์เดิม เดิมเดิม
จับพวกมาได้ จับพวกมาได้นะ เย่โอ้ พ่อแม่ดอกผมต้องให้ผู้นึงถ้าห้องรอน้ำมานะ
ว่า
แล้วข้าจะทายผม
มันสิสุกได้บ่ เอาขึ้นไปลิฟ ฮะ
ความผิดของมึงแล้วคือเด็กถูกบอกไง
เฮ้ยนี่แหละของแท้ เย็นดี
ต่ำก็แบ่งเงิน
โอ้กำแพงเงินบริเสียได้ขี่รถหนีเลยเด้นี่
เบิ่งปั๊บไปตกดีๆ
ไปบ่แล้วสองคนน่ะ โบกไปถ้าโบกรถก็ได้ครับปะ ไปถ้าโบกรถก็ได้
เบิ่งรถข้างหลังให้พวกผมน้ำหน่อย
เพราะว่ามันสุกแห้งได้ผมสุกแห้งได้สุดปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยได้เนี่ย โอ้ยสอนสุกคนเดียวกันพอเลยไหมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เอาหนึ่งสอง
ดีๆเฮ็ดดีๆ พี่ลิฟฮักดีๆพี่ลิฟ
กระจกได้บ่กระจกทางนี้
กระจกข้างนั้นบ่เบิ่งบ่
เอาได้บ่
ฮักแม่
ได้บ่
พอฮะ ไป
ไปไหนไปไหนรถไปไหนทางพุ่น
ฮักแม่
ฮักหยังเลยนี่ใจเย็น ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนรถทางหลัง ไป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  ซ้ายไปลิฟซ้ายไป ลิฟซ้ายไปลิฟ ซ้ายไปลิฟ เฮ้ย โอ้ โอ้ โอ้
ทำอย่าง กระจกแตก
กระจก 4,500แตกเลย
เดี๋ยว
สุกสุกสุก
มาแล้วมา
โอ้
ไปบอกเลยนะเดี๋ยวผมจัดการเอง เยี่ยมมาเลยเยี่ยมมาเลย เยี่ยมมาเดี๋ยว
มามา โอ้คอยอยู่อย่างคอยเมื่อแล้วกันแล้ว คอยเมื่อแล้วกันแล้ว
โอ้คือหมา
พอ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 
ขนาดว่าหาที่ต่ำอยู่ หาที่
คอยเมื่อแล้วกันแล้วอ่ะ
ไปไหนเนี่ยไหม
โอ้ บ่มีดอกบ่มีบ่มี
ไปกระทำไหมวะ
บ่มีขาย
เจ้าไร นี่เห็นเชียงเงี้ยนี่
บ่มีบ่มี
เติมน้ำมันหมด1,000แล้วมันนั่นไป
เอาเติมยัง
โอ้ลงคลิปอีกเลย
ไปครับผม ไปหาอยู่ รถดั้ม เห็ดซุ้มดีครับเนาะหกล้อเข้าบ่ได้เลยเนี่ย มันย้ำเข้าขึ้นเล่าเห็ดจังไหนเอารถกระบะถอยเดี๋ยว
กระบะ ตัวที่มันบิดเด้ก็
มันสุดลงเรื่อยๆดิ
มันนี่ ลงเลย
อ๋อ
ที่ได้ลงมากเรารถดำยกขึ้นไม่ตั้มไว้ เจ้าหามัน
รถงามๆกระจกแตกเสียหายเลยเหรอ หาวางมัด เนี่ยมา ไปหาอยู่ครับวันนี้ วัดซีสวยๆ เนี่ย รถต่อใหม่ ช่วงนั้นต่ออยู่160,000 3-4 ปีหลัง เนี่ยผมชอบมากเลยเนี่ยกระบะท้ายเนี่ย เสริมเหล็กอย่างดีเลย เนี่ย เสริมเหล็กอย่างดีเลย ตายแล้วนะครับช่าง สร้างตายแล้วบ่ครับ สร้างเหตุกระบะตายแล้วบ่
ตายแล้ว
ตายเรียบร้อยแล้ว นะไม่อยู่แล้วนะครับ
เดือนก้อนนี่มั้ง
ตายเดือนก่อนโอ้บ่โดนตัวนี้ไหม
ว่าไง
โอ้
เราเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดเดือนนึง
เฮ็ดเดือนนึง ผู้เดียว
ผู้เดียวว่าผู้ได้ไปเลย
งามอยู่เป็นเห็ดทรงงามอยู่ เชื่อมพวกงานเชื่อมงานอย่างคนงานเห็ดเป็นเห็ดดี ตายแล้ว
ตายแล้ว
เนี่ย งานเชื่อมไง
พวกมือไม่โก้ว่าอย่างไม่โก้ ไปตายมือแล้ว
นะครับผมใครหาอยู่ครับ ดั้ม KM ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ คิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ